อยู่ที่สถานีหัวหินนะครับ เดี๋ยวก็มีขบวนรถจะเข้าจอดนะครับเป็นขบวน254นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าคนเยอะไหม ถ้าคนไม่เยอะผมก็จะกลับขบวนนี้นะครับ แต่น่าจะเยอะ อ้าวเข้าในรางที่2นะครับ เข้าในราง2นะครับ หรือว่า261จะมาหรือเปล่านะครับ เอาละตอม4132นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหิน ผู้โดยสารระวังกระจกลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
พ่วง 9 คันนะครับวันนี้
นำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ
แน่นนะ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาขบวนที่2ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่
แน่นมากเลยครับ
เยอะพี่
254ต้นทางจากสถานีหนองสวงปลายทางสถานีธนบุรี
เดี๋ยวไปคันหลังดีกว่าครับ กลับ 262นะครับ
Attention please this train platform number 2 train number 254 from หนองสวง to ธนบุรี
ไปจอดรางนู้นหรือว่ารางนี้261จะเข้าหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับอาจจะแบบหลีกในตัวเลย
ผมว่านั่น ใช่ครับ เพราะว่า261ก็ไม่ต้องกลับหัว
ใช่
เปลี่ยนไอ้นี้ได้เลย เป็น262
เปลี่ยนพคล
ครับ
นี่นับขบวน
โอ้โห
54
ร้อนมากเลยครับ
ช่วงนี้เทศกาลผู้โดยสารเยอะนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่
หัวหินนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:18 นาทีนะครับ ก็มีผู้โดยสาร เข้ามาใช้บริการกันเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะมีขบวน261ครับเข้าจอดนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบ รถเข้าสู่สถานีหัวหินเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 ต้นทางจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพ
นั่น เขาประกาศว่า 262 เลยนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของของท่าน
มาแล้ว
ลงมาโดยสารได้ที่ชาน
ครับ
เฮ้ย
ชาลาทางที่หนึ่งครับ
ซื้อตั๋วทันนะ15 นาที นะ
Attention please the
ทัน
train number 262 from Hua Hin to Bangkok. Please wait train platform number 1.
ว้าว มาแล้วครับ262
ครับ
ต้อง261
แต่เขาจะประกาศเป็น262ไปเลยพี่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวคนที่มีตั๋วต้องกลับเลยนะ
ต้องตีกลับ ครับ
ขบวน262นะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีหัวหินนะครับ ก็ไปไล่เลี่ยกันเลยครับอย่างนั้น
ก็ถ้าตามเวลาก็ต้องปล่อย254ไปก่อนนะ เพราะว่า262จะออก บ่าย 2:30นะครับ ก็อีกประมาณ10กว่านาที นั่นแหละ
มีขับ10 ล้อมาก่อนหรือเปล่าครับ
เหมือนพี่ทัศน์
เหมือนขับ10 ล้อมาก่อนนะ
เหมือนพี่ทัศน์เลย
ใช่ฮะ
เนี่ย
นี่ ปปลเหมือนเคยขับ10 ล้อมาก่อนนะพี่ ดูเสียงวีเป็นไง
เหมือนพี่ทัศน์เลย เดี๋ยวผมกับพี่หน่อมไปขอตัวไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหินผู้โดยสารที่รอขบวนรถจากขบวนรถ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ขบวนที่รถเครื่องต้อง
แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262ต้นทางจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพ
เดี๋ยวดูผู้โดยสารลงกันครับ 254 ก็ออกแล้วนะครับ
Attention please this train platform number 1 train number 262 from Hua Hin to Bangkok ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีหัวหินเวลา 14:30 น.ครับ
ไปแล้วครับ254นะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ10กว่านาทีขบวน262ก็จะออกตามไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อตั๋วขบวน262ก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ